แล้วนี่ครับ D ทู E ขับนำมาโอ้โหรถแห่ครับจากรถตันที่เบนแล้วขับขึ้นมาสูงนิดนึงแล้วทีวีรถไหลไปดูแล้วแล้วทางฝั่งจี
ที่ไหนอุ้ย
ไน ครับต้องไปคอบอยได้แล้วเลนลูกนี้จาก D ทู E จะเข้าเนินหลังกำแพงตรงนี้ บี ที อาร์ รอรับการมาเยือนยัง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 ไม่ได้สวนอย่าเพิ่งยิงโอ้โหแล้วดูครับ
RRQ D ทู E ครับตอนนี้ว่ายน้ำมาเช็คให้เพื่อนครับแต่โดนอินเดียต่อยตายคาน้ำมาเลยครับไม่รู้ทำบั๊กหรือเปิดโปรวะเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอครับเบียร์สิบเอ็ดครับก็โดนต่อยตายคาน้ำไปอีกครับแล้วเหลือเอิร์นนี่คนเดียวเขาจะทำยังไงโดนต่อยไปสองหมัดครับทีนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับผ่านมา สิบเอ็ด เกมครับบิ๊กเกตอนจากอินโดนีเซียนำเป็นที่หนึ่งบ็อกเกมมิ่งจากเวียดนามตามมาเป็นที่สอง RRQ Athena Thailand ที่สามครับแล้วเกมถัดไปครับเป็นเกมที่ สิบสอง ขอบอกเลยนะครับว่า RRQ Athena ครับติด top สามครับยิงกันอย่างดุเดือดนะครับแล้วเกมนี้เป็นเกมที่ฮาที่สุดตั้งแต่การแข่งขันชิงแชมป์โลกมาเลยนะครับจะฮาขนาดไหน RRQ จะได้ที่เท่าไหร่ไปลุ้นกันเลยครับ
เฟสถัดไปโอ้โห อืม
น่าสนใจครับ ผมบอกเลยนะฮะ
<laughs>
โอ้โห
ไม่ปล่อยไว้ฮะ
ครับ
แล้วนี่ไงเซลแกขับรถมายูโรอัพเกงแกก็รอจังหวะครับจะช่วยเพื่อนครับแล้วไกลว่ารับเพื่อนแล้วยูโรอัพไปเลยครับ ไปไหนดีนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยไอ
เรานี่ไงฮะโอ้โห
เอ็น ดีครับผมแตก
บี ที อาร์ ชมครับบอกเลยว่า nice move ชมฮะ
อืม
ช็อตเดียวตรงนี้ผู้ชมฮะมาแล้วครับ
เออแต่ อาร์ คิว ก็อยู่ด้านในเหมือนกันฮะวอลดัสเองก็อยู่ตรงขอบด้านบนซ้ายนะฮะ เค โอ จี ตอนนี้เรียกได้ว่าติดแงกเลยครับ
เรียบร้อยแล้วดูเข้ามาที่บ้านแล้วมีแล้วแท็กซี่ตรงนี้แล้วดักมาครับลายเส้นปั๊มยาอยู่แล้วแทงเข้ามาดันมุมนี้เก็บได้หนึ่งเหมือนกันแล้วรอจังหวะต้องชุบเพื่อนก่อนแล้วมุมนี้ครับเข้ามาเติมไปหนึ่งมีโยนสโมกเบรกไปก่อนทางฝั่งตัวแทนสไลเยอร์ตรงนี้โดนมาหนึ่งหนึ่งกับบางกบอยแล้วจังหวะจะนอนครับผมโอ้โหได้นอนสมใจ
โถป่ะ โอ้ โอ้ยแล้วเอาเลยครับยังไงดีออกมาด้านหลังอย่างนี้เอาเรียบร้อยครับผมเกม
โอ้โหมาสี่จ่ายสี่ผู้ชมครับ อยากจะทิ่มน้ำนิ่มเหลือเกิน โอ้โหพังครับตัดภาพมาตรงนี้ครับยังบุกบ้านมันอยู่ทางฝั่งถูกซุปครับไปต้องยอนจุนได้แล้วมาครับสามจอที่รอคอยตรงนี้ครับดูไม่ออกจริงๆ
ครับผมบ็อกซ์เกมมิ่งตอนนี้จะโถมข้างบนครับ
เอาจน โอ้โหเอาจอไหนก่อนดีทางฝั่งวาดับมาตินครับเป็นน็อกพาราดอกได้แต่ภาพมามีโดนเด่นมันหนึ่งครับฝั่งของวินเทอร์น็อกไปแล้วเรียบร้อย โอ้โหแล้วไอช็อตครับแล้วดูครับมุมนี้ครับซุปครับทีมไทยครับทีวันตรงนี้สามจอเอาออกได้ไหมดูไม่ออกจริงๆ
อืม
ขอ
ขอเถอะ
เออนะฮะแล้วมาตินครับไปซ้ำพาราดอกออกเกมแล้วจัมเปอร์ครับน็อกวินเทอร์มามุมนี้ครับยังไม่จบลูเซียวี่ครับไปน็อกเว็บได้แล้วมุมนี้หูส่วนดันเข้ามาแล้วโอ้โหสามสควอตผู้ชมครับบ้านนี้มีรัก
โอ้โหบ้าบอคอแตกของจริงครับยูดูแก๊งนะมีการเซตระเบิดออกไปด้านนอกครับแต่ว่าเบรกเองแกรออยู่ครับไอ้ทางด้านตัวจัมเปอร์แกก็กำเนตอยู่ครับจะซัดหน้าคนทั้งบนแล้วปาไปหนึ่งจังหวะยังไม่โดนเขาสเปซสวนไปหนึ่งทีโอ้ยแล้วเบรกเก็บได้หนึ่งศพครับมาพราง
ครับ
โดนเต็มเต็มหน้าครับแก๊งตัวเองเฉยเลยครับแล้วจัมเปอร์พยายามจะแห่เข้าไปด้านในบ้านสเปซสวนขึ้นมาแต่ยังไม่ได้ครับสเกลคิวฟีดขึ้นมาเก็บเร็กซ์ไปได้เวลมอยเก็บได้เอ็นคอไปได้อีกหนึ่งคนฮะ
ครับ โอ้โหแต่ตรงนี้ก็ยังไม่จบครับสามสควอตครับโอ้โหแล้วตรงนี้ลูฟ่าครับไปน็อกยูไฮมาเหมือนกันโอ้โหแล้วอเมริกาเข้ามามีเน็ตโดนเข้ามาทางฝั่งของจัมเปอร์เก็บไปแล้วซีเกตจบสิบสี่ตัดภาพมามุมข้างครับไฟโดไปโดนน็อกมาแล้วมุมนี้ ก็ยังไปไหนกันไม่ได้ครับสามสควอตครับเน็ตกันเลื่อมล่ำไปหมดเลยแล้วเบรกโดนลงมาแล้วซ้ายมือขวามือหมุนมาแล้วหาไม่เจอครับโอ้โห
<laughs>
หมุนตัวยิงผู้ชมครับสลาตันโคโนฮะเมื่อกี้ผู้ชมฮะ
คือถ้ามีกรรมการอยู่ข้างหลังก็ตบกรรมการแล้วแหละหมุนใจโลแบบว่าควงสว่าน
โอ้โหแกหมุนแบบอื้อหือ
โอ้ยเหนื่อยเลยนะ แล้วทีวันออกไปหนึ่ง squad ครับตอนนี้ แล้วโถมบ้านนี้ก็แบบว่าจ้าละหวันมากครับบ็อกซ์เกมมิ่งเกือบจะเอาตัวไม่รอด แต่ยังไงดีฮะชาซินนักง้างระเบิดหน่วงดีเลยอยู่แล้วปาเข้าไปในบ้านโดนไม่เอ่ย
แล้วเรียบร้อยไม่ถึงกันทางฝั่งของตัวคัดก็ครับไปน็อกโลกิได้โอ้โหแจมกันสี่สควอตปัญหาคืออยู่รอบครับรอดตายเฉยเลยฮะ
อืม
โอ้โหจังหวะนี้วงใหม่มาไหนวงวงตรงนี้ซ้ายขวาวงโอ้โหวงขึ้นวงครับ เค โอ จี ตรงนี้ผู้ชมมาอาละฮะ
อ่ารับเต็มครับจะได้ประโยชน์สักแค่ไหนครับ เค โอ จี
แล้วนี่ครับบล็อกครับหลุยวิ่งมาชุบโลกิก่อนคุณผู้ชมตรงนี้ครับ โอ้โหน็อกกันคนละสามสี่รอบไปยังไม่ตายสักทีตรงนี้ผู้ชมฮะ
ทนทานจริงๆครับ Box Gaming นะวินเทอร์กับหัวโซนเองครับก็ทำอะไรไม่ได้ครับชาเซนเองก็ต้องปาระเบิดยัดไปครับ
โอ้โห บ้านนี้ก็ทำบุญบ้านหรือยังไงคนเยอะเหลือเกินตรงนี้ผู้ชมฮะ
ใครเรียกแขกมาวะเนี่ย
รับสินรับพรกันไม่พักตรงนี้แล้วตัดภาพมาโอ้โหมาแล้วครับทางฝั่งตัวบล็อกลุยครับไปเน็ตนอกจากที่นั่นขึ้นสกอร์มาจากวิลูกดตรงนี้หมดแม็กครับ
อู้
อาร์ ซี เอส จบอันดับสิบเอ็ดครับ โอ้โหแล้วเบรกโดนเนตจากหูส่วน double knock จากหูส่วนครับพี่เมย์โดนคู่มาตรงนี้แล้วโอ้โหเปลี่ยนเกมลุกไปเกมรับตัดภาพมาตรงนี้วินเทอร์หลังกองมีบล็อกเกมมิ่งสเปรย์มาด้านล่างล่างล่างเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับโอ้โหลุกรับสลับรักผู้ชมฮะ
เอ้ยกดลงหน่อยสิเอ อ <laughs>
เนี่ยลูกเดียวจากหัวโซนตรงนี้ผู้ชมฮะ
โอ้เมื่อกี้วินเทอร์แบบชูชูมือขึ้นกำหมัดก็แล้วบอกว่ากามูฮะ
โอ้โหแล้วบอกแล้วจะสเปรย์มาจากคัสก็อตยิงข้ามเขาใส่วาดัสเดอะเบอร์เดอร์ครับมาตัดภาพมาตรงนี้อาฮิวเทน่าครับผม
เออ
อยู่กันขอบไปโซนด้านหลังครับมีอยู่แล้วหูตัวโดนชุดหนึ่งจากเออร์นี่เรียบร้อยผู้ชมครับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วเออร์นี่สามหมูส่วนออกทันทีแล้ววินเทอร์ปั๊มยาอยู่นอกวงน่าจบอันดับที่
โอ้เจ็บ
แปดครับดูตรงนี้ไม่ได้มาแล้ว
อาจจะเอ้ย
โอ้โหซักซี่เคาะมาครับเข้าหัวเบียร์ผู้ชมแล้วดู
เฮ้ย
โอ้โหเดอะบัมมี่รีเทิร์นของผมตรงนี้ผู้ชมครับหัวแตกทันทีแล้วดูครับ บี ที อาร์ จะต้องเปลี่ยนบ้านเล่นแต่ด้านล่างครับซิเนจี้ครับ โอ้โหเน้น ว่ายน้ำอยู่ด้านล่างครับตรงนี้ไชเดอร์
ครับผม
ไหนเราหันไปเจอปลาเจอไหมไม่เจอแล้วโยนสโมกปิดก่อนมุมนี้จีนาย
เอ้ยจะจะสวนว่ะ แต่ว่าระวังหน่อยครับด้านซ้ายมือของทางด้าน อาร์ คิว เองก็มีทั้ง ที เอส เอ็ม มีทั้ง เค โอ จี ฮะ
ครับ
นะเรียกว่าจับได้เขาก็จับตายเหมือนกันฮะ
ครับ
มาดูกันต่อครับ play zone phase ถัดไปจะเป็นยังไงกันบ้าง เค โอ จี ตอนนี้อยู่กลางวงล้อมครับอยู่กลางสามแยกด้วยฮะ
ครับผม
โอ้เรียกว่าอาจจะโดนโถมได้สูงนะวอลดัสแกเตรียมจะเข้า play zone ถัดไปอยู่ด้านหลังแล้วครับ
ต้องฮะโอ้โหแล้วซักซี่ครับไปน็อกกิวได้แบบนี้แล้วดูครับ โอ้โหวงใหม่ผู้ชมฮะออกทะเลครับ โอ้โห
เล่นยังไงวะเนี่ย
อาจจะมีการสละโสดที่โขดหินผมบอกเลยเกมนี้ผู้ชมฮะ โอ้โหวงนะครับ
ทำเอาแบบว่าสะอื้นเลยทีเดียว
ภาคมาสองปีผมทุกทัวร์นาเมนต์ครับนี่คือวงแรกผมบอกเลยนะ ชั่วที่สุดแล้วนะครับ
เออ วงแรกของ PUBG Mobile นะที่แบบว่า
โอ้ โห
กระเลวกระลาดที่สุดแล้วฮะ
ต้องชมครับหาคำด่าไม่ถูกจริงๆนะครับไม่รู้จะต้องเล่นกันแง่งไหนฮะผมบอกกันนั่นแหละ
เฮ้ยมาแล้วรถแห่
แล้วนี่ครับดีทีวีขับนำมาโอ้โหรถแห่ครับจากรถตันที่เบนแล้วขับขึ้นมาสูงนิดนึงแล้วทีนี้รถไหลไปดูแล้วแล้วทางฝั่งจีนายครับไปน็อกไมโครบอยได้แล้วเลนลูกนี้จาก
ที่ไหนอุ้ย
ดี ทู อี จะเข้าเนินหลังกำแพงตรงนี้ บี ที อาร์ รอรับการมาเยือน
นี่ฮะรับลูกเกี้ยงไปหน่อยฮะอุ้ยโดนไปหนึ่งดอกแต่ยังไม่เจ็บครับไรเซนโดนแล้ว
เราได้โดนตึกตรงนี้มาอย่างไม่ตายแต่ปัญหาคือด้านล่างครับมีทางฝั่งเซนจี้อยู่รอเหมือนกันแล้วมุมนี้ซักซี่มุมใกล้แล้วคอนเซปต์ครับไปทางฝั่งซีก็จากที่เรียมได้
เออ อุ้ยซักซี่ครับแกปั๊มยาอยู่ครับแล้วใครรถแห่อยู่เนี่ยเอ้า จี เอส เอ็ม สวัสดีครับ
โอ้โหแล้วหันมาเจอโจนาธานยิงรถโจนาธานครับเผินมาแล้วแต่เซนบอกยัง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 ไม่ได้สวนอย่าเพิ่งยิงโอ้โหแล้วดูครับเออนี่ครับไปซ้ำไมโครบอยออกเกมแล้วด้านหน้ามีซักซี่หลังสโมกมีสิบเอ็ดหาไม่เจอแล้วไม่กล้าแหละครับผู้ชมครับนิดเดียวจริง
สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยระเบิด อุ้ยสเปรย์ขึ้นมาแบบนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับแล้วโจนาธานไปน้องชายเดอร์ได้ครับตรงนี้ไรเซนครับเนี่ยตกปลาอยู่ฮะแต่เจอทางด้านทีเอสเอ็มสเปรย์มาหนึ่งดอกยังไงดีโอ้ไม่ไหวอยู่ดีครับเลยกินต่อยครับ
จบอันดับเจ็ดครับสามสมบอกของทางฝั่งที่ในมุมนี้ครับคัดคอลงมาพื้นที่ด้านล่าง โอ้โหนี่ครับด้านหลังครับเอาเล่นล็อกกับทางฝั่งทีจี้ครับสลับโซนที่ขดหินอยู่แล้วมาบี้ครับไปน็อกเวลบอดได้ โอ้โหโบนัสก็งงครับจะเข้าวงยังไงวะ
เออบอกว่าเออ เออเวลว่าว่าอ้าวกูแตกแตกเลย
โอ้โหแต่แบบงงๆครับผม
งงจริงนี่
โอ้นี่ครับ โอ้โหแล้วก็ดาดครับไปน็อกวีดูจากอะไรล็อกมาแล้วปัญหาคือ เล่นยังไงต่อครับวงนี้ครับมีเบ็ดให้ไหม
เออ
ตกปลาดีกว่า
โอ้ airdrop airdrop ยังมีอารมณ์มาตกด้วย
โอ้ โห เอาไปเลยครับอยากได้เอาไปเลยนะฮะ
เออ จะบ้าฮะ
โอ้โหแล้วซุปครับไปซ้ำวิดูออกเกมวงตรงนี้ผู้ชมฮะ โอ้โหต้องพากยังไงวะแล้วซุปครับไปน็อกมาตินได้
ไม่ไม่ใช่แค่ภาคไงมันจะเอาตัวรอดกันยังไงเนี่ย
โอ้โหแล้วเนโยมุมนี้ครับมุมใกล้ด้านหน้าเป็นทางฝั่งตัวแล้วซุปครับไปซ้ำมาตินวารัสจบอันดับหกครับ
โอ้ เอ้ย โอ้แล้วขึ้นเขาไม่ได้ด้วยครับ
โอ้โหแล้วจีนายครับนอนอยู่ด้านข้างแล้วเนื้อคัดก็ไหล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 ลงมาเกือบเหมือนกัน
อืมนะฮะคลาสกอนพยายามจะขึ้นไปแล้วปาระเบิดขึ้นไปวัดแรงลมอยู่แต่ไม่โดนสักทีอะ
โอ้โหแล้วซุปครับไปดองวงดูดมาด้านหน้าแล้วมีการโยนเนี่ยมาจากจีนายมุมข้างข้างที่หาคัดก็จะไม่เจอ โอ้
อุ้ยอุ้ยยังไงคลาสกอนโดนหนึ่งดอกเอาสิ
โหแล้ว โอ้โหแล้วหลังมันแต่ครับจีนายเน็ตแล้วมาแล้ว โอ้โห เค โอ จี ครับกับลองเอาเลยล็อกครับนี่ครับสหบาทานลมยิงจีนายตายออกอีกหนึ่ง
เอาว่ะ
โอ้โหนี่ครับแล้วสเปรย์มาวงครับเข้ากลางทะเล
วิ่งวิ่งวิ่งเบียร์อุ้ยเขาไม่ทันนะ
นี่ครับวงอยู่ตรง เอาเลยล็อกด้านล่างเฮ้ยถามจริง
โอ้โห ปวดปวดหัวเลยว่ะ
โอ้ โหมันซื้อซื้อ
ปวดหัว ยังยังไงวะ
ที่ไหนครับ โอ้วงผู้ชมฮะ นี่ยังวะ โอ้เราสเปรย์มาลูกหนึ่งครับ บี ทู อี น็อกบาก้าได้ โอ้โหแต่ไปต่อไม่ได้เหมือนกันครับ โอ้โหต้องเขียนแผนที่ครับว่าจะเข้าวงนี้ยังไงดีแผนนี้ผมบอกเลยนะหนึ่งในล้านในวงนี้แล้วดูครับเออนี่นำมาแล้วตรงนี้
เฮ้ยเอิญมาแล้ว
อ่ะแล้วเห็นเมื่อกี้แวบๆครับ แต่ปัญหาเดียวคือมาวี่ได้หมดผู้ชมครับต้องเก็บมาวี่ให้ได้ก่อนแล้วนี่ครับมาวี่ครับสู่รู้เหลือเกินตอนนี้
ครับผม เอ้ย
มาวี่
ยังหลบอยู่หลังเนินอยู่นะ airdrop ก็ตกตรงกลางเฉยเลยครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบบสุดจะงงอ่ะ
โอ้โห ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงหรือพากยังไงจริงๆวงนี้ผู้ชมครับ
เออ
แล้วสเปรย์มาจากมาวีกดตรงนี้มาแล้วมีสิบเอ็ดเกือบเหมือนกันผู้ชมฮะ
อุ้ยไหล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  มาเออนี่กับเบียร์บอกว่าลงมาแล้ว เตรียมครับ
โอ้โหอีหยังวะ
เอ้ยแต่แต่ตอนนี้ RRQ ดูเหมือนจะโอเคนิดนึงครับตรงที่ทิ้ง D ทู E ไว้ข้างบนหน่อย
โอเคโอเคยังไงครับอยู่ไม่อยู่ในวง
ใช่มันไม่โอเคตรงนี้มันอยู่ในวงไม่อยู่ในวงเนี่ยแหละ
ใช่ครับ คือต้องผ่านตอนนี้ให้ได้แล้วไปอยู่กับสเกลด้านล่างนะฮะ
ยังไง
นั่นคือ quest ผู้ชมแล้วดูครับ วาซ่าซ้ายมือวาซ่าซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่ตรงนี้ยิง ยิงก่อนวาซ่าเขายิงกันทีหลัง ดูดูครับชมครับ โอ้โหไอ้สเกลกับทางหวังเทสเนี่ยแช่จนเปื่อยหมดแล้วจริงๆนะฮะ
<laughs>
ยุ่ยโอ้โหขนาดนั้นแหละยุ่ยคือถ้าปลาตอดคือตายนะตัวเหลว นะฮะโอ้โหแกแช่น้ำมาครึ่งชั่วโมงครับวงนี้ แล้วดูครับ D ทู E บอกสภาพแล้วดูเออร์นี่กับมาวี่ยังไม่จบตรงนี้ครับแล้วซื้อซื้อเวลาจะจัดแล้วมาวี่โดดตามอาแล้วฮะตัวยิงไม่อยู่แล้ว
เออ ไปดีกว่า
ไปครับทุกคนครับสามัคคีชุมนุม วาซ่าวาซ่าแล้วรอยิงกดวาซ่าโอ้โห วาซ่าก็สู่รู้เหลือเกิน
อืม รู้เยอะอืม
หมงเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมขอไปไหนก็ไม่ได้แล้วเบียดเบียดตรงนี้ครับวาซ่า
คนมันไม่ยอมอ่ะเอาดิ
โอ้โหออนล็อกครับบอกแล้วจะกินไก่อย่างนี้เลยฮะแล้วดูว่าบอสซ่าโดดตามมาคอนเซ็ปต์โดดก่อนแล้วสเปรย์ตามมาโอ้โหไม่ได้ลงน้ำจมครับ
โอ้ย หนึ่งสองอืม
โอ้โหแล้วโดนมุมใกล้สเปรย์ซ้ำตรงนี้ เค โอ จี พังเหมือนกันแล้วมุมนี้สุดท้าย บี สิบเอ็ด กดกิวไม่ลง
ไอ้นี่มันเล่นลิ้นนะเนี่ยมีมีมีดักรอด้วยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรนะอะไรนะ
โอ้โหแล้วเจอปลาเจอปลาจมครับเป็นปลาบูทองตรงนี้สเปรย์มาบีสิบเอ็ดสามสเปรย์ลงน้ำหาไม่เจอโอ้โหวงครับเบิดคำสีว่าว
เออหัวหัวนี่คือแบบว่ากุมขมับกันแล้ว
โอ้โหมีใครมียาพาราแล้วดูครับขึ้นเนินมาตรงนี้ล้มหนึ่งมาวี่สุดท้ายสเกลตัดสินใจดันเข้ามา
เออเอาสิ
โอ้แล้วแค่ส่งมาวี่ครับให้อยู่รอบมาแล้วสเกลบอกว่ายน้ำกลับ มาทันไหมสเกล โอ้โห
เบียร์บอกว่าเอ้ยหลบแป๊บหลบแป๊บ
หะหรือหันจริงๆเกมนี้ผู้ชมฮะ
<laughs> เออผมเลยอย่างชอบเลยนะ มาเฮ้ยมีระเบิดลูกเกี้ยงอยู่เอิร์นนี่บอกว่าอ่ะรับลูกเกี้ยงไป
มาครับผม แล้วโค้งโค้งโอ้สวยพี่สวย
โอ้ ยอดเยี่ยมฮะ
ปาก้าบอกอะไรครับเนี่ย
เออแต่ว่ามันมีอีกคนหนึ่งของเลนส์ร็อกดักอยู่ครับ
โอ้โหแล้วงูงูข้างล่างมีงูหินอยู่แล้วโดนเข้ามาเจอไหมไม่เจอชนครับชุดมันบังตา
ใช่ เอ๊ะอะไรเอ่ย
แล้วฉกไหมฉกไว้แล้วเฮ้ยไอ้ทีตุยไอ้นี่โอ้โห
อะไรเฮ้ย
คอนเทนต์ โอ้เดินไปเหยียบขาผู้ชมครับ
<laughs>
โอ้ผมถามจริงกันดีทูอี โอ้โหแล้วนี่ครับด้านล่างครับมีทางฝั่งของตัวออยล็อกมาวี่อยู่แล้วนี่หนึ่งชุดตรงนี้นะแล้วสเปรย์ดีทูอีกดตรงนี้เรียบร้อยครับ
แห่น้อย เอ อ
โอ้โหครับเล่นมาสามเกมเกมนี้บอกเลยว่าโค้ชต้องพักต่อหรือเปล่าเนี่ย แล้วดูครับเทส แค่แช่น้ำมาครึ่งชั่วโมงนี่ผู้ชมครับ เนื้อเปื่อย
เฮ้ย เอิญปาระเบิดเช็คเลยนะ
โอ้โหเดินไปโมงแทบจะโมงขาเมื่อกี้คือถ้าเป็นบาก้าคือหันไปกัดขาได้นะ
เออ
สักทีเหยียบเหยียบกูทำไม
แง้มเลยนะ <laughs>
แล้วดูครับเทสครับใจเย็นเหลือเกิน
อ่ะเอิญบอกว่าจัดไปหนึ่งดอก
ต้องโยนยาที่แล้วดีทูอีครับไปจมน้ำตายจนครับปลาปลาเกยตื้น โอ้แล้วดูครับ ดูเทสครับดำน้ำโชว์ทีหนึ่งครับผู้ชมครับปอดแข็งแรง
อืม
วงอะไรครับเนี่ย
โอ้โหแล้วแล้ว first aid สี่ดอกด้วย
มันจะปั๊มยังไง
เออฮาวถามจริง
แล้วดูครับไอ้นี่ที่วิกฤตกว่าคือแก๊งนี้ผู้ชมครับแล้วดูครับราชานักปั๊มยา
<laughs>
D ทู อี ไปแล้วว่ายน้ำไปแล้ว D ทู อี ใครอยู่ความใจครับ D ทู อี ไปแล้วครับผมว่ายไปแล้วแล้วดูว่า บี สิบเอ็ด ล้ำบะแล้วโยนยาโยนยาตรงนี้ โอ้โหขาเปียกไปหมดตรงนี้ผู้ชมฮะแล้วดู D ทู อี ครับ เจอผู้ชมครับหลังโขดหินตรงนี้ครับมีครับเทสตรงนี้ครับสลับสองที่โขดหินอยู่
นะ
โอ้นี่ครับ
โอ้เบียวว่าเออไปก็ได้วะ
เทสบอกไม่ยอมแล้วดูเขาสับปืนสับปืนสับปืนฮัลโหล
ฮัลโหลดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ทักครับทักครับ
ยอมมอบไหมมอบไหมดีมาแล้ว
เฮ้ยดันดันหน่อยมันดัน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 
เราดูครับดันแล้วดูครับไม่ยอมแล้วดูครับดันมาสามคนแล้วเอาแล้วโดนต่อยกันที
มันดันหน่อยเออ <laughs> What
โอ้โห ผมบอกเลยนะโมโหกว่าเดิมเอิญว่ายกลับเฮ้ยมาต่อยเป็นด้วยตัวนี้
เอ้ยมันต่อยว่ะมันมันสู้อ่ะมันสู้มือว่ะ
อุ้ย เอาดิมาดิก็มาดิครับเออนี่บอกมาดิครับมาดิครับมา
เออมาดิมาดิวะเออ เออเบื่อน้ำพริกลงเรือ
มาต่อยเหลาเหลาเหลา
เออ
โอ้โหแล้วดูครับ
เออเอาดิ
โอ้โหแล้วดีครับหมับหมับให้หมับ
มันจะหามุมยังไงได้เอามาดิมาดิวะ
เออ โอ้โหแล้วดูครับต่อแถวครับต่ออย่างนี้ผู้ชมครับเออไปเองก็ฆ่าไอ้ค่ายมวย
บอลมาดิ เออ
ต่อยต่อยต่อยยังไงเมื่อกี้
ต่อย
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
เอายังอีก
ผมว่าเขาหาเหลี่ยมหินขึ้นอยู่นะดูครับ
ใช่ใช่หาทั้งคู่เลย
แล้วเบียร์บอกอย่าให้กูเจอ
อืม
นี่แล้วดูครับวงมาแล้วผู้ชมครับโอ้โหอะไรครับเกมนี้
โก้บอกอะไรวะ
โอ้ โห โทรศัพท์ตอนนี้จอจะจอจะแตกแล้วดูครับเทสครับ
<laughs>
ผมอยากรู้เมื่อกี้ว่าต่อยนี่ได้ยังไงผู้ชมครับหมัดไหนจริงๆผู้ชมฮะ
เออเออบอกเออเอาดิ เอาดิ
โอ้โหมีเสียงสาวมวยไหมแอะแอะแอะดูแล้วผู้ชมฮะมานะดูครับเบียดจะเลยแล้วด้านขวาโล่งๆมีไม่ไปครับมาเบียดตรงนี้เลยนี่บอกเออเพิ่งเห็น
เฮ้ย body block body block อยู่ เอา
ขอบคุณมากพี่
เอาขอโทษว่ะลืม
โอ้เราดูครับคู่นี้เบียดกันออกจากวงครับออก
บล็อก body block ไม่ไปเว้ย
ไป เอ็งออกไปก่อนเอ็งออกไปก่อนสิ
ไม่ไม่ไป
เอ็งนั่นแหละออกไป
เออ ไปดีกว่า
ไปไม่ไปแล้วหนีครับเจ้าให้ได้แล้วเออนี่บอกเออยิ้วกับกู
ไป เออ
แล้วมุมนี้วงวงบีบบีบ
มาดินั่น
บีบ ไปแล้ววายตายครับอุ้ยนี่มาเล่นลิ้นเล่นลิ้นเหลือเกินโอ้โห
<laughs>
แล้วดูครับไม่มีใครยอมจริงๆอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเช็ดบล็อกเฉยเลยเอาว่าส่วนเฮ้ยอะไรวะ
เออแล้วดูครับ เออบอกยิ้วกับกู
เออ
แล้วดูมุมนี้อุ้ย ไม่จบไม่สิ้นตรงนี้ครับ โอ้โหคอนเทนต์จัดจัดเกมนี้แล้วดูนี่ครับมาบล็อกมาบล็อกไปไงพี่มาบล็อก
เออ เอามาบายเหรอ
เออเอาดิ
ไม่ให้เว้ยเอ้ยต่อยเอ้ยต่อยต่อยต่อยเฮ้ยต่อยเอาเอาเว้ยเฮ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 ้ย
เอาเฮ้ยเอาแล้วครับเกมพลิก อุ้ยนี่มันต่อยเป็นครับมุ้ยชามวยน้ำ
เฮ้ยมันสู้มือว่ะ
ยงชุน
อย่างชุดเออ
เราเอาละเอาละต่อยละแล้วดูวงอ่าแล้วผู้ชมฮะ
เอาละเอาละมาดีกว่า ต่อย
เออนี่ดูจากตรงนี้ครับเลือดเยอะกว่าแต่ปัญหาคือไอ้เช็ดมันต่อยเป็น
เฮ้ย
แล้วต่อยต่อยต่อยอุ้ยแล้วเกือบเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
โอ้อาคิวเทน่าครับผม ของคำครับผม มนลักริมฝั่งคลองครับ ผมว่าจบเกมนี้นะทีมไทยต้องเรียนเพิ่มแล้วคือการต่อยในน้ำ กลับไปสร้างห้องฝึกพี่สร้างห้องให้ เรียกเรียก เค โอ จี เรียกวัฒน์มาฝึกต่อยในน้ำ โอ้โหเทสครับได้ไปสองคิวต่อยบีกับ D ทู อี งงทั้งประเทศ โอ้โหเกมนี้ครับกินไปสามไก่ครับบอกเลยว่าหายเหมือนกันเกมนี้
ประสาทกินอ่ะ
สมองหายไปแล้วตอนนี้นะฮะหลุดไปแล้วนะครับตั้งแต่เจอวงที่ขอบผาปัญหาอะไรครับออกเกาะกลางน้ำ
<laughs> ประสาท เออ แล้วแล้วมันแบบ
โอ้โห
เล่นลิ้นอ่ะไอ้เซเนจี้มันเล่นลิ้นอ่ะ
ผมอยากเห็นคนสร้างห้องจริงๆครับอยากจะจับมาตีมือแบบว่าไม้เรียวฟาดอ่ะมีใครมีรู้จักการมายมไหมผมจะเหลาแหลมๆแล้วฟาดเลยตรงนี้โอ้โหวงอย่างนี้ผู้ชมครับ โอ้โหนอกจากโค้ชหายล่าสุดสมองผมหายด้วยตอนนี้นะฮะ ไปหมดแล้วเจอเกมนี้
ผม ผม ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติมเลย
โอ้โหเกมนี้ผมบอกเลยครับห้าดาวจริงๆผู้ชมฮะ ไม่เน้นยิงไม่เน้นอะไรไม่เน้นทำอะไรเลยเกมนี้ผู้ชมฮะ
ไม่มันไม่เน้นอะไรเลยอะ
ถูกต้องครับ
<laughs> สมองสมองไม่เน้นด้วยฮะ
โอ้โห ถือว่าเปิดซิงผมเลยนะสำหรับภาคเกมนี้มาสองปีทุกทัวร์นาเมนต์ผมไม่เคยเจอมาก่อน
เนี่ย บอกว่าบอกตรงๆเลยว่าไอ้วงเนี้ย
อืม
แม่งสุดจริง
เป็นวงแรกในชีวิตของผมด้วยคือพรุ่งนี้เนี่ยถ้ามีมิลาม่าเนี่ยขอวงขวาไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วไปต่อยในน้ำเออนะครับ
เออเอาเอากว่าขวาเลย จัดกันให้เต็มที่เลย
เอาให้ช้ำ
จะดูเออจะดูว่าจะทำยังไงวะคือผมไม่เข้าใจเว้ยแล้วไอ้เซเนจี้อ่ะมันเล่นลิ้นตรงนี้ว่ามันก็ยังหามุมที่ขึ้นมาแล้วมาต่อยได้อ่ะ
โอ้โห ถูกต้องครับกระโดดต่อยผู้ชมฮะหมัดกบทะยาน ไอ้ตัวนี้ถือว่าเป็นมวยนะเออแล้วตัวนี้เป็นมวยนะจริงๆคือรอบหน้าถ้าเจอระวังไว้ก่อน
ซุปเปอร์แมนพัน
คือถ้ายิงปืนอาจจะสู้ไม่ได้แต่ต่อยมันเก่ง นะครับสองหมัดเท่านั้นแหละ D ทู อี คือตอนแรกผมเห็น D ทู อี ลากว่ายไปเจอก็ไม่มีอะไรหรอก
แล้วเอ๊ะ
ต่อยล่วงเฉย
โดนอะไรวะ
เสร็จปุ๊บสุดท้ายเป็นสิบเอ็ดครับต่อยอีกเมื่อกี้เอิญเกือบเหมือนกัน ยังมีที่เลือดเยอะกว่าผู้ชมฮะโอ้โห เอาละครับผู้ชมครับพังผมบอกเลยตอนนี้ล่าสุดครับ
ปล่อย
D ทู อีส่งข้อความใน
ปล่อยเลย
Facebook มา
ว่า
งงจัด
<laughs>
นี่ขนาดนักแข่งยังงงฮะ D ทู อี ที่ทักเฟซมาเลยงงจัด
แล้วบอกแล้วว่างงจัดก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยไม่รู้แบบ
เออ เฮดี้ว่าตัวเองงงพี่ก็งง นะฮะ
คือคนดูอ่ะแบบ คนดูทั้งหมดเนี่ย
ก็งง
งงอะไรของมันวะ
คนแข่งก็งงนะครับทุกคนงงนะฮะ
เออ
โอ้โหวงอย่างนี้ผมบอกเลยนะ ฮาผมบอกเลยนะต้องต้องต้องฝึกเพิ่มจริงๆไม่ได้ฝึกยิงไม่ได้ฝึกมูฟ
ฝึกหามุมต่อย
ฝึกต่อย ต่อยในน้ำนะครับ
เออ
โอ้โหไอ้เท็ดอยากรู้เลยเท็ดซ้อมจากห้องไหนมา
เออ
จะไปลงด้วย
<laughs> แบบแบบส่งทีมไทยส่งทีมจากฝั่งไทยเราที่แบบไปลงเยอะๆหน่อย
โอ้ ไปให้ครบเลย
เออ
นะครับมาถึงปุ๊บโดดลงน้ำเลยนะแล้วใส่กันในนั้นแหละ
เออ
โอ้โหสองเกือบเหมือนกันจริงๆนะ โอ้แล้วคะแนนที่มาช้าเหลือเกินครับมีแนมีคะแนนคะแนนแบบต่อยให้เพิ่มมาตรงนี้เหรอ
มัน มีไหม
คิดนานมากๆตรงนี้
เออนะครับผมเอ้ยรู้สึกว่าเดี๋ยวมี replay ต่อยต่อยตอนตอนต่อยด้วยเออเอาดินะครับ
ครับผม แล้วทีมไทยรบกวนจ้างนี่นะ บัวขาวไปโค้ชให้ดูแล้วดูตรงนี้
ยังมีอีกเหรอ ดูมันหามุมอ่ะ
อีอาร์อีเอแล้วดูดูจังหวะจังหวะ เออนี่เหมือนโดนไปหมัดหนึ่งหรือเปล่าเมื่อกี้นะหายไปครึ่งหลอดนี่ครับแล้วดูครับเทส
โดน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 ใช่โดน
โอ้โหแกเป็นมวยหยงชุนตรงนี้นะ
อืม
แล้วดูครับดันครับดันดันออกจากวงดัน
เนี่ย เนี่ยโดนนี่โดนที่หนึ่ง
รู้ดูครับเป็นไง ครึ่งหลอดแล้วหูหมัดที่สองเกือบเหมือนกัน
อุ้ย
ผมบอกแล้วเทสครับต่อยได้สองหมัด
มันมันแล้วไอ้ damage ตอนโดนเพโซนตัดอ่ะมันไอ้นี่พอดีมันเด้งพอดีเว้ยเอินเกือบ
เออ เอ็ม วี พีเกมนี้ผมให้นะเซนจี้เทสนะครับ โอ้โหจบเกมนี้ผมบอกเลยกลับบ้านไปผมเปิดห้อง stream ให้เลยนะครับ
<laughs> ครับผมอ่ะ
ห้องห้องต่อย
โอเคคะแนนมาแล้วด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางฝั่ง RRQ รอบนี้ครับจะเก็บคะแนนไปได้เท่าไหร่นะครับผม
ครับอ่ะ
ไปสามสิบสองแต้มครับสำหรับ RRQ Athena ครับอันดับสอง เค โอ จี ครับอันดับสาม Synergy ครับอันดับสี่ ที เอส เอ็ม อันดับห้า Orange Rock ครับผมอันดับหก U Level Up อันดับเจ็ด Waldust The Border อันดับแปดครับ Bridgerton Red Alien นั่นเองครับ
โอ้โห
ไปครับ Box Gaming ครับ Reject Scarlet ยูดูแก๊ง จี เอ็กซ์ อาร์ Cell นะครับผม ที ซี เค แล้วก็ ไอ เอ็น ดี แล้วก็ Megastar แล้วก็ ที วัน นั่นเองฮะ
คะแนนรวม สิบสอง เกมนะครับ ตอนนี้ครับ RRQ Athena ครับ อยู่อันดับที่สามนะครับ บิเกตอนอินโดนีเซียอยู่อันดับที่หนึ่ง Box Gaming ครับ อยู่อันดับที่สองนะครับ แต่ RRQ ครับ ได้ไก่เยอะที่สุดครับ ล่อไป สี่ ไก่นะครับ แล้วอีกเกมเดียวเนี่ย ห่างกับอันดับหนึ่งเนี่ย แค่ สิบเก้า คะแนนครับ ไก่เดียวก็แซงได้แล้วนะครับ ยังไงก็ติดตามในเกมหน้าครับ เกมที่ สิบสาม จะถ่ายทอดสด หนึ่งทุ่มตรงนะครับสำหรับใครที่อยากดูถ่ายทอดสดก็ไปดูได้ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาดูนะครับ ก็สามารถกลับมาดูไฮไลท์ได้นะครับ หรือใครดูแล้วจะกลับมาดูไฮไลท์อีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในเกมที่ สิบสาม รอบดึกๆนะครับ